มื้อนี้เราจะมากินขนมจีนน้ำยาซาวปลาร้าจ้า เหมยเฮ็ดไว้แล้ว นี่จ้ะ พริกเน้นๆ เผ็ดๆ จุกๆ เลยจ้ะ ใส่กุ้งนำพร้อมมื้อนี้ อ้าว เทแล้วจ้า เป็นตาลอดบ่ <laughs> ลุ้นซอยแล้วจ้ะ อุ๊ย ได้อยู่ ได้อยู่จ้า เอ้า เหี่ยหมด เลอะเทอะไปหมดเลยจ้าเมื่อกี้ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่อีกแล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยจ้า มื้อนี้เรามามีเมนูขนมจีนน้ำยาซาวปลาร้าจ้า มื้อนี้ใส่กุ้งพร้อม พริกเผ็ดๆ เลยจ้า แซ่บๆ มาจ้า มากินกับเหมยจ้า เริ่มกันก็ใส่กุ้งก่อนเลยล่ะ อืม ผักกับผักแกล้มเราก็มีหลายอย่าง สลัด มื้อนี้มีถั่วงอกพร้อม มีถั่ว นี่ กระถิน มะเขือ อืม กรอบ อืม แนวอยาก คิดอยากก็เฮ็ดกินเลยจ้ะ อืม พริก อืม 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 เม็ดน้อยๆ แต่ว่าเผ็ด พริกบุ้มเนี่ยเผ็ดแฮง อืม นั่งกินบรรยากาศเนาะจ้ามื้อนี้ นั่งชมสวนกุหลาบ กุหลาบออกดอกดีดี อืม <coughs> เผ็ดจนน้ำตาเล็ด อืม อืม เผ็ด เผ็ดแต่สู้ อืม อืม พัน อืม กำลังเหลียวเบิ่งนก นกกำลังมาเฮ็ดรังอยู่ต่อหน้านี่บ่ย้านอิหยังเลย อืม เพิ่นมาเฮ็ดรังอยู่ ไม่เคยเอาน้ำ เอาเม็ดทานตะวันให้กิน เพิ่นก็เลยบ่ย้าน อืม แซ่บหลาย แซ่บหลายจ้าพี่น้อง อืม นี่ ใส่อีก อืมยาวโพด อืม แซ่บหลาย เหี่ยย่อย เหี่ยซ้ายเหี่ยซ้ายหมดละ พริก อืม เผ็ดแบบ สะดุ้งเลยจ้ะ พัน พันถั่ว อ่ะ ไปบ่เหี่ย อืม อืม แซ่บมากๆเลย กินยามใดก็แซ่บแน่นอนจ้ะเมนูเนี่ย อืม อืม ตัวสุดท้าย อืม ถึงใจแซ่บหลาย สด อืม อืม แซ่บถึงใจจ้ะ แซ่บตลอดละ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ มื้อนี้มันก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย